เรามีนักแสดงนำจากซีรีส์เรื่องใหม่ทาง GMM TV นะคะ Break Up Service บริษัทลดรักเลิก ซึ่งบริษัทนี้นะเขารับจ้างทำลายความสัมพันธ์ของคู่รัก
ทำลายเหรอ
ทำลาย
สร้างความแตกแยก
อ่ะก็ดูแต่ละคนดิที่มาในวันนี้ อย่าขำต้อนรับก่อนออฟจุมพลโจริญ 4EVE และเฟยภัทร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นุ้ย
ก่อนอื่น
สวัสดีครับ
คิดถึงจังเลยพี่
คิดถึงอะไรเฟยเนี่ยบอกเลยบอกว่าเฟยเมื่อยมากทำไมเราไม่นั่งคุยกันเราสามารถนั่งคุยกันก็ได้นะเฟยลองไหมล่ะ
ครับ คิดถึงพี่ ครับ ไม่ ผมเห็นรายการหนึ่งเขาก็นั่งสบายๆไง
ก็นั่งดิเอานั่งอ่ะนั่ง
ไม่ใช่อย่างนี้
แม่
โอ้โห
สบายยืนสบายๆ
ยืนสบายๆ
ครับ
ได้คุยได้
เนี่ยดูจากเริ่มต้นเนี่ยกลุ่มเรานี่ก็โบ๊ะบ้ามากเลยเนอะ
ครับ
ครับพี่
ก่อนไปคุยเรื่องซีรีส์คุยเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนก่อน
อ่ะ
ออฟ
ครับ
บ้านเป็นไงบ้าง
บ้านก็บานสิคะ บ้านอ่ะฮะตัดไป
เฮ้ยแต่บ้านสวยนะ
ก็พอใช้ได้ครับ
พี่เห็นแล้วพี่หนุ่ยเห็นแล้วพี่
ก็เขาลงไอจีไงเธอไม่ติดตามผลงานเพื่อนเธอเหรอ
นี่นี่นี่
ผมดูตลอดผมคุยกันตลอด
บ้านเขาเป็นยังไง
โอ้โหกำแพงก็ป่าไปล้านกว่าบาท
เออจริง
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย
กำแพง1.4 ล้านครับ
ฮะ
กำแพง
เฮ้ยกำแพงอะไรล้านสี่อะลูก
ใช่ครับ เพราะว่ามันต้องแบบลงเข็มอะครับ
ลึกๆเหรอลึกๆ
อ๋อ
ใช่ครับลงเข็มเพื่อไม่ให้แบบกำแพงสุดท้ายมันแบบ
เหรอ
มันซุดใช่ไหมคะ
มันใช่ครับ
ทำไมอ่ะทำไมเราไม่ได้ถมอัดดินก่อนถมดินเยอะๆเหรอ
ถมแล้ว ถมแล้ว
แต่ก็ต้อง
แต่ก็ต้องอัดไอ้ลงเข็มเพื่อในอนาคตแบบสมมุติ
ลงเข็มไอ
นี่นี่นี่
น้ำท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะไม่ทรุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
โจรเขาไม่ขโมยเข้าบ้านเลยพี่เขาปีนเฮ้ยเขากระโพย
ทำไม
เขาขโมยรั้วครับใช่ขโมยรั้ว
กำแพงมาเลย แพงจัด
กำแพงก็ล้านสี่แล้ว
เฮ้ย
ใช่ผมแบบแล้วมันไม่ได้อยู่ในงบที่เราตั้งไว้แต่ตอนแรกด้วยไง
เออ
มันก็เลยบวกๆครับ
เราก็นึกว่ากำแพงก็คือแค่ก่อกำแพงขึ้นมาแต่ไปมีลงเข็ม
ใช่แบบ ให้ผมให้เต็มที่นะ
เออ
600,000ตอนแรก
เออ
จริงกำแพงอ่ะกับกำแพงอ่ะ
แบบแพงมากๆแล้วแพงมากๆแล้วแล้วก็แบบใครจะไปคิด
เฮ้ย ถ้ากำแพงเป็นล้านเนี่ย
ครับ
บ้านทั้งหมด
ผนัง
บ้านล่ะ
เราเป็นไง
ก็เอาเรื่องเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกัน
มันเกิดมาจากอะไรอ่ะทำไมมันบานปลายอ่ะลูก
เพราะว่าเราไม่ได้มองว่าสุดท้ายแล้วไอ้เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราไม่ได้ใส่ไปครับเช่น
อ๋อ
สายไฟสวิตช์ไฟต่างๆระบบปลวกวางท่อ
มันก็เลยมาบวกทีหลัง
หลายๆอย่าง ใช่ใช่ครับมันก็เลยบวก
บ้านในฝันบ้านในพอยิ่งพูดยิ่งแบบเฮ้ยอีกเยอะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับออฟตอนนี้
ใช่ ตอนนี้โครงสร้าง90ครับกำลังจะเข้า interior
อ่า ใกล้
interior อีก
คนทำบ้านมาก่อนคนทำบ้านมาก่อน
วอลเปเปอร์
อะไร
คือตอนแรกอะวางไว้3
จ้ะจ้ะ
3 ล้านเหรอ
เหมือน23 กว่า3
30
ใช่แต่ตอนเนี้ย
ไปแล้วเหรอ4แล้วเหรอ
4ไปแล้ว 4ไปแล้วยังไม่เข้า interior เลยคุณแม่ คุณแม่ ทำไมคุณแม่ไม่เตือนผมก่อน ไอเราก็คิดว่าเงินเก็บเราพอ ยังไม่พอว่ะ
ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ว่างนะคะ
ครับ
จ้างได้
พร้อมเสมอ
พร้อมเสมอ
พี่นุ้ยให้ยืมได้นี่
อะไร
โอ้ย เรา
เฮ้ย
ใช่ไหมเพื่อ
ยังเปิดโรงเรียนเป็น
อย่า
ขาดสน
พันล้านได้เลย
มาชี้อย่ามาชี้ตัวแดงในบัญชีฉันก็เยอะ
เขาเคาะแล้วครับเขาเคาะแล้ว
มา โจลินโจลินโจลิน
ไปโจลินมั่งค่ะค่ะ
hot too hot hot
ยังไงแม่
งานแน่นเลยไปยังไงมายังไงมาร่วมงานกับสองคนนี้ได้จ้าลูก
อุ้ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะอะไรพัดมาเข้ามาตรงนี้เหมือนกัน
เป็นยังไงพอมาเจอ
โอ้พี่ๆทำให้เหมือนอยู่บ้านเลยค่ะ
หรอ
เป็นกันเองมากต้องรับขับสู่อย่างดี
อบอุ่นเหรอ
ร้อนเลยตอนนี้
โอ้ดู
โดนแกล้งมั้งป่ะเป็นผู้หญิงคนเดียว
ไม่ค่อยนะ
ใครเขาตอบ
แต่รีบตอบใช่พี่
ไม่อ๋อ
ดีๆ
ถามโจลิน
ถามเขา
เขาอ้างว่าเป็นการฝึกฝนเพื่อที่จะได้ไปเจอสู่โลกภายนอกแล้วอยู่ได้
โอ้
แข็งแกร่ง
ใช
โอ
ให้แข็ง่แกร่งเหรอ
้พูดอย่างนี้คุณโดนจวกมาเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
หรอ
โดนด่า
ไม่โดนไม่โด
ไม่
น
ดูแลดี
ครับ
ดูแลดีมากดูแลดีมาก
ถูกไหมแต่เคยซื้ออะไรมาให้เรากินไหม
พูดประจำ
บ่อยเธอ
เอ้ยมี
ประจำประจำ
บ่อยเธอพูดไปเลย
เฮ้ย
อย่า
เมื่อกี้ เหมือนช็อตกันไป3 คนเลยนะ แบบเฮ้ยมีปะวะอย่างเงี้ย
มี
อะไร
ขนมอะไรก็มี
ขนมแบบเวลาสมมติว่าช่วงพักกลางวันอะไรอย่างเงี้ยครับเราทำงาน
เวลาสั่งอาหารคลีนสเต็กอะไรเงี้ยสั่งมาแบ่ง
ใช่
ก็แบ่งให้กินด้วย
กัน
ถูก
กัน
จะเอาให้แตกแยกกันให้ได้
อ้าวก็บริษัทเธอบริษัทลดลักเลิกมันต้องให้คนแตกแยกกันไม่ใช่เหรอ
ครับ ไม่คือ break up service ทำให้คนอื่นครับไม่ใช่พวกเราเอง
ถูก พวกเราต้องรักกันดี
ทำให้คนอื่นแตกแยกใช่
ใช่เรา
ใช่แล้วทำให้คนอื่น
เหรอเฟ
สามัคคีกันเพื่อไปทำให้เขาเลิกกัน
แตกแยก
ยรับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้
ผมเป็นทีครับเป็นหนุ่มแบบไอที
อ๋อ
แล้วอยู่เบื้องหลังในการดู
แฮกข้อมูล
ใช่
ในการแบบจัดการเบื้องหลังทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
กล้องวงจร
อยู่แต่ในรถตู้
เออใช่ถูก
เป็นหลัก เป็นหลักเลย
ชอบมากเลย
รู้เลยใช่อันนี้ก็แหละตัวเดิน
ชอบมากเลยโรเดียว
อันนี้
เรื่อง
ใช่ค่ะใช่
เอาเหรอ
ใช่นี่ก็รู้ไปหมดดูแล้วเหรอไง
ใช่
เฮ้ยเดาได้ไงอ่ะ
ทำไมเหมือนจะรู้
เก่งมาก
แล้วบท
อ่ะ
เป็นลูกน้องเขาเป็นคู่หู
เป็นอะไรลูก
เป็น partner
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไปร่วมการปฏิบัติการอ๋อโดยมีเฟย
ใช่เป็นหน้างาน
ครับ
สั่งการอยู่
ด้านหลัง
เบื้องหลัง
อ๋อ
อยู่ในหู
ใช่
อยู่ในหูอยู่ในหู
แล้วพวกเราเป็นตัวลุยกันสองคนใช่ครับ
ใช่
แล้วก็ไปทำลาย
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ของคู่รักต่างๆ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ทำไมเราต้องไปทำลาย
ก็บางทีความสัมพันธ์เขามันไม่ได้เกิดจากความถูกต้องครับ
ทำไมเราต้องมีอาชีพนี้ โอ
เราก็เลยแบ้บอยากทำให้มันแบบ
อุ้ยพูดดีมากเลย
หุย
จบไปในแบบที่คนอื่นไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบางทีเมียหลวงอาจจะมาจ้างให้แบบแฟนเขาเลิกกับเมีย
เฮ้ย
เมียน้อยอะไร
น้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันไม่
อย่างนี
มันเป็น
ถูกต้องมันเป็นความสัมพันธ์ที่
้
ใช่
ไม่ถูก
ใช่
ใช่
ต้อง
อะไรที่มันถูกเอ้ยกูแต่ง
ต้อง
เฮ้ยแล้ว
หญิงอีกแล้ว
มีปลอมตัวด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ครับมันมีการปลอมตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
เกิดขึ้น
เดี๋ยวนะ
มีซีนหวาน
แต่ดูแล้วอะทำไมเป็นเส้นรักสามเศร้าอะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ไม่รู้ไม่รู้ต้องดูต้องดูต้องดู
ต้องไปรอลุ้นต้องไปรอลุ้น
ไปทำ
ต้องดู
ใช่ใช่
คนอื่นเลิกแต่ตัวเองอ่ะ
รักเอง
รักกันเอง
ถูก
หรือเปล่าวะแม่
เฮ้ยของพวกนี้ไม่ต้องรอดูนะ
ใช่
จริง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 
เฮ้ยอยากดูอยากดู
ครับให้ฝากเลยไหม
เริ่มฝากเลย
โอเคให้ฝากเลย
ฝากเลยเฮ้ยฝากเลย
โอเค
มาจนรู้แล้วอ่ะ
ฝากเลย โอเคฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Break Up Service นะครับบริษัทลดรักเลิกนะครับก็จะออนในช่อง GMM 25 นะครับทุกวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ
โอเค
วันแรกวันไหนครับเฟย
เริ่มวันที่31นี้ครับ 31 มีนาคมค่รับผม
ใช
ค่ะกับผลงานแรกที่มาฉายใน
เริ่มตอนแรก
GMMTV ฝากหน่อยโจลิน
ค่ะ ฝากหนูด้วยนะคะ
เหมือนโดนกดดันเนาะคนสุดท้าย
น่ารักมากเลยนะคะเอาวันนี้ขอบคุณออฟโจลินและเฟยด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ